วันนี้เราจะมาพูดถึง ไคโตซานนะครับที่เป็นงานวิจัยจากมหาลัยจุฬาลงกรณ์นะครับซึ่งในท้องตลาดเนี่ยเราจะพบว่าไคโตซานเนี่ยมีขายเยอะแยะมากมายนะครับแต่ไคโตซานเนี่ยนะฮะไม่ใช่เป็นอาหารพืชต้องบอกไว้ก่อนนะครับเป็นสิ่งที่พืชเนี่ยไม่รู้จักด้วยซ้ำไปนะครับไม่ใช่ธาตุอาหารไม่ใช่แร่ธาตุไม่ใช่วิตามินแต่เป็นตัวที่ทำให้พืชเนี่ยรู้สึกระคายเคืองนะครับเวลา พืชเนี่ยนะครับได้รับไคโตซานเข้าไปเนี่ยจะรู้สึกมีความนะครับเขาเรียกว่าเหมือนไปลักษณะทำให้พืชเนี่ยมันตื่นตัวกลัวตายนะครับพืชก็จะออกในเรื่องของผลผลิตเพิ่มมากขึ้นนะครับในเรื่องของผลผลิตที่จะออกเพิ่มมากขึ้นก็ต้องนับย้อนไปครับตั้งแต่กระบวนการดูดธาตุอาหารมากขึ้นดูดน้ำมากขึ้นผลิตอาหารมากขึ้นเพื่อจะทำการสืบพันธุ์ต่อก็คือออกดอกนั่นเองนะฮะทีนี้มาดูประโยชน์ในเรื่องของไคโตซานนะครับตัวเนี้ยนะครับจะกระตุ้นขบวนการต่างๆในต้นพืชนะครับ ขบวนการออกรากได้ดีนะครับแล้วก็ลำต้นใหญ่ขึ้นยืดขึ้นนะครับแตกใบได้เยอะมากขึ้นนะครับใบนี่คือโครงสร้างในการทำอาหารนะฮะหรือหรือโรงครัวนั่นเองถ้าใบเยอะใบใหญ่นะครับก็สามารถผลิตน้ำตาลที่เป็นอาหารของพืชเก็บไว้ได้เยอะนะครับหลังจากนั้นเนี่ยกระตุ้นในการออกดอกได้เยอะมากขึ้นทำให้ผลผลิตเนี่ยก็ออกเพิ่มมากขึ้นเหมือนกันนะครับพอผลผลิตออกเพิ่มมากขึ้นเนี่ยการติดดอกออกผลนะครับเมื่อติดแล้วเนี่ยนะครับผลที่ติดก็จะใหญ่มากขึ้นแล้วก็สามารถที่จะทำให้ผลเนี่ยติดได้เพิ่มมากขึ้นเกษตรกรพึงพอใจในเรื่องของผลผลิตแน่นอนทีนี้ในเรื่องของการผลิตนะครับเนื่องจากว่าไคโตซานในท้องตลาดเนี่ยนะครับซึ่งมีอยู่หลายยี่ห้อแต่ของเราเนี่ยแตกต่างตรงที่ กรรมวิธีการผลิตนะครับก็คือทางมหาลัยจุฬาลงกรณ์เนี่ยใช้วิธีการย่อยด้วยเอนไซม์นะครับเอนไซม์นี่มีคุณประโยชน์แตกต่างกันนะครับในแต่ละตัวเนี่ยจะเป็นสายพันธุ์จำเพาะนะครับจำเพาะตัวไหนก็เอาตัวนั้นไปช่วยย่อยเช่นนะครับสมมุติว่าเอนไซม์ตัวนี้ ไปย่อยเพื่อจำเพาะออกรากก็จะใช้ในการย่อยนะครับตัวไคโตซานเนี่ยมาจากเปลือกกุ้งนะครับที่เรามีอ่าก็เรียกว่าเป็นเป็นการส่งออกจากประเทศไทยนะฮะพอย่อยไปแล้วเนี่ยประสิทธิภาพก็คือไปช่วยในการออกรากนะครับเอนไซม์ตัวนี้ช่วยในการออกดอกก็เอาเอนไซม์จำเพาะตัวนี้ไปย่อยเขาเรียกไคโตซานเพื่อช่วยในการออกดอกเพราะนั้นในขบวนการของพืชออกดอกออกผลอะไรต่างๆที่มีอยู่เป็นร้อยๆกระบวนการเราก็มีเอนไซม์จำเพาะนะครับเป็นหมื่นๆตัวเลยนะครับแล้วคัดสรรเพื่อจะมาย่อยนะครับไคโตซานให้ได้ประสิทธิภาพทำให้พืชเนี่ยเจริญเติบโตหรือทำกระบวนการต่างๆในต้นพืชเพิ่มขึ้นอีก เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะเพราะนั้น ต้องบอกเลยว่าไคโตซานเนี่ยมีผลทำให้พืชเร่งการเจริญเติบโตได้ดีซึ่งเราลองเคยกับ สารอินทรีย์ตัวอื่นแล้วทำให้พืชโทรมนะครับแล้วก็ไม่ได้ผลต่อเนื่องนะแต่ไคโตซานเนี่ยนะครับช่วยในเรื่องของการเจริญเติบโตได้แล้วพืชไม่โทรมช่วยตรงไหนฮะช่วยป้องกันหนอนแมลงศัตรูพืชแบบธรรมชาติอันนี้ผลพลอยได้นะครับแต่หลักๆแล้วเนี่ยเพื่อให้พืชเจริญเติบโตเร็วขึ้นทันด่วนต่อการต้องการของเกษตรกรและก็ผู้รอบริโภคนะครับไคโตซานบริษัท PSK สองศูนย์ศูนย์ห้า นะครับจึงผลิตมาเพื่อให้เหมาะสมกับการเจริญเติบโตของพืชนะครับทุกๆพืชไม่ว่าจะเป็นพืชล้มลุกหรือพืชยืนต้นนะครับทุกท่านเอาไปใช้เนี่ยรับรองความมั่นใจนะฮะก็อยากให้ได้ผลผลิตที่เพิ่มขึ้นต้องใช้ไคโตซานกระตุ้นการกินอาหารของพืชให้เพิ่มมากขึ้น ก็อยากให้มั่นใจในเรื่องของกรรมวิธีการผลิตนะครับของเราใช้ การ ผลิตแบบนวัตกรรมนะครับที่ทางมหาลัยจุฬาลงกรณ์เนี่ย จัดสรรมาอย่างเหนือชั้น โดยที่ท้องตลาดเนี่ยยังใช้วิธีการปั่น นะครับการปั่นเพื่อได้ไคโตซานเนี่ยละลายแล้วก็เอาไปใช้ซึ่งแสดงให้ ผลผลิตเนี่ยมันออกในรูปแบบเดียวก็คือส่งผลทางเดียวนั่นเองเช่นออกใบเยอะนะครับแต่ไม่มีหัวออกใบเยอะนะครับแต่ไม่มีดอกอย่างเงี้ยอันนี้คือผลกระทบจากการใช้ไคโตซานทั่วๆไปแต่ของเราเนี่ยเป็นงานวิจัยไม่ต่ำกว่า ยี่สิบ ปีนะครับได้แก้ไขปัญหาในเรื่องของจุดบอดตรงนั้นหมดแล้วนะฮะอยากให้ทุกท่านมั่นใจครับว่าไคโตซานของบริษัท PSK สองศูนย์ศูนย์ห้า ได้ถูกวิจัยมานะครับจากมหาลัยจุฬาแล้วเอาไปใช้เนี่ยช่วยแก้ปัญหาในเรื่องของพืชแล้วก็ต้นการเจริญเติบโตของพืช สร้างผลลัพธ์ก็คือเพิ่มผลผลิตอย่างชัดเจนก็ขอฝากไว้เพียงแค่นี้สวัสดีครับ